พระเจ้าคืออะไร ถ้าสมมติว่าคุณไปถามคนที่ ไม่เชื่อพระเจ้าว่า อะไรสร้าง ทุกสรรพสิ่งขึ้นมา เขาก็จะบอกว่าธรรมชาติ และถ้าคุณถามว่า ธรรมชาติคืออะไร เขาก็จะบอกว่าธรรมชาติเกิดขึ้นเอง ไม่มีใครสร้าง ไม่สามารถทำลายได้ อยู่ในทุกสรรพสิ่ง ทำให้ทุกสรรพสิ่งดำรงอยู่ และถ้าคุณไปถามคนที่เชื่อพระเจ้าว่าอะไรสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมา เขาก็จะบอกว่า พระเจ้า คุณก็ถามว่าพระเจ้าคืออะไร เขาก็จะบอกว่าพระเจ้าเกิดขึ้นเอง ไม่มีใครสร้าง ไม่สามารถทำลายได้ อยู่ในทุกสรรพสิ่ง ทำให้ทุกสรรพสิ่งดำรงอยู่ ก็จะเห็นได้ว่า ทั้งคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า และคนที่เชื่อพระเจ้า ให้คำจำกัดความที่เหมือนกัน แต่เป็นคำจำกัดความของคำนามที่ต่างกัน แต่ด้วยภาษาของมนุษย์ที่เราคิดว่ามันต่างกัน จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งเดียวกันแหละครับ ไม่ว่าคุณจะเรียกว่าธรรมชาติ จะเรียกว่าพระเจ้า เรียกว่าจิตจักรวาล เรียกอะไรก็ตามมันก็เป็นคำแค่ภาษาของมนุษย์ ซึ่งภาษาของมนุษย์เนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราเข้าใจผิด เข้าใจคลาดเคลื่อน เรามองออกไปในสิ่งที่มัน อยู่นอกตัวเรา แต่ที่จริงสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ในตัวเรา แล้วก็อยู่ในทุกสรรพสิ่งนั้น ผมเห็น ใน สังคม คนที่ศึกษาด้านจิตวิญญาณ หลายกลุ่มเลยเขาจะ ยังแบ่งตัวเองเป็นทวิภาวะ ก็คืออยู่ในฝ่ายดี อยู่ในฝ่ายความรัก อยู่ในแสงสว่าง ตั้งตัวเป็นนักรบแห่งแสง แล้วก็ต่อสู้กับความดำมืดต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็จะบอกว่าเราคือหนึ่งเดียวกัน we are one ผมก็มีคำถามว่าเราจะเป็น we are one ได้ยังไง ถ้าสมมติว่าเราเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เรา รัก แสงแต่เราเกลียดชังความมืด มันก็เท่ากับว่าเราผลักสิ่งต่างๆ เหล่านั้นออกไปไม่ให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเรา จริงๆแล้วผมคิดว่า แทนที่เราจะผลักไสสิ่งที่เราคิดว่าไม่ดีออกไปเนี่ย เราควรที่จะ ให้ความรักความเมตตาความเห็นอกเห็นใจสิ่งที่เราตีความไว้ว่าไม่ดี มากกว่าเพื่อที่จะทำให้เรา ฝึกการรักแบบไร้เงื่อนไขหรือว่ารักแบบไม่มีเหตุผลนะครับ ถ้าคุณมีเหตุผลเนี่ยคุณจะไม่สามารถรักแบบไร้เงื่อนไขได้ ก็สมมติว่าถ้าสมมติว่าคุณไปเจอคนที่ทำไม่ดีมาแล้วก็ ดูไม่น่าจะให้อภัยได้ แล้วก็ดูเป็นภัยของสังคม แบบเนี้ย ถ้ามองด้วยตรรกะเหตุผลเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่สมควรที่จะเกลียดชังหรือว่าติเตียนเขาใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณลอง ใช้หัวใจดูว่า ลองทำความเข้าใจดูว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง ลองพยายาม พูดคุย ว่า ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เพื่อที่จะทำความเข้าใจ เขาได้มากขึ้นเนี่ยผมคิดว่า มันจะทำให้คุณเข้าใจเขาได้มากขึ้นแล้วก็ ลดความเกลียดลดความกลัวลดอะไรพวกเนี้ย ที่มันใช้หัวสมองที่มันใช้ตรรกะลดลงแล้วก็สามารถที่จะให้ความรักแบบไร้เงื่อนไขได้มากขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะ สร้าง boundary ไม่ได้นะครับเราก็ควรสร้าง boundary เหมือนกันเพื่อป้องกันตัว แต่ว่ามันก็ไม่ผิด ที่เราจะให้ความรักความ เมตตากับเขาและผมคิดว่าการรักไร้เงื่อนไขและก็การรวมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้าด้วยกันน่ะมันเป็นจุดประสงค์หลักของ จิตหนึ่งจิตนั้นนะครับเป็นการรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งหนึ่ง